ก็จะเป็นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เป็นลักษณะอาคารอยู่ทางแถบอิตาลีตอนใต้ อันนี้ก็คือแรงบันดาลใจของทางผู้ออกแบบ
พื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ประมาณเกือบพันตารางเมตร
โหเกือบพัน
ใช่หกห้องนอนนะเจ็ดห้องน้ำก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ก็คุณพ่อคุณแม่และลูกแล้วก็จะมีญาติมาอยู่ด้วยอีกสองห้องมีอีกหนึ่งห้องแล้วก็เป็นอีกหนึ่งห้องเป็นห้องรับแขก
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ใช้ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดจากพื้นถึงฝ้าก็จะมีตู้สองชั้น
เข้ามาในห้องนี้ อันนี้ก็เป็น งาน Neo Classic
โอ
เหมือ้นกันนะครับ อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom
ห้องนี้เป็น คลาสสิกสไตล์อะไรคะพี่เฟียสห้องเป็นแบบน่ารักมาก
จริงๆก็จะบอกว่าเป็น Neo Classic นั่นแหละครับ เพราะว่ายังคงมีกลิ่นอายของ curve นะฮะ มีลวดลายประดับเล็กน้อยและมีเส้นสีทองอยู่นะครับ
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องของลูกสาวคนเล็ก เขามีคอนเซปต์นะฮะ มี conceptual design เนี่ยมาจากลูกค้าเอง ลูกค้าชอบสีชมพูเป็นหลัก
อ่าชัดเจนค่ะ
ชอบสีทองน้อยๆนะฮะ แล้วก็เคยเคยมีภาพประกอบที่จะเอามาให้ทางผู้ออกแบบ ในการที่จะมาแอป
อ๋อมีภาพมาก่อนด้วย
มีมีภาพเป็นไอเดียเป็นแนวที่ออกแบบเป็นงานคลาสสิกงั้นเราจะเห็นได้ว่าห้องนี้จะเป็นสีครีมทองและชมพูเป็นหลักนะครับ
ครีมทองชมพูนะคะ
แล้วก็ลวดลายประดับก็ยังเป็นงานคลาสสิกเช่นกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องส่วนห้องนอน
ได้ค่ะ
นะฮะ
mix ได้แบบลงตัวน่ารักเหมาะกับเป็นห้องนอนแบบสายหวาน
เขาจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกันส่วนพักผ่อนนะครับ แล้วก็ส่วนนอน ส่วนแต่งตัว
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปถึงในส่วนของห้องน้ำนะฮะที่เรายืนอยู่นี้ก็เป็นส่วนของห้องห้องนอนนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เป็นหัวเตียง คือจะบอกว่าลูกค้าอยากได้คอนเซปต์ของหัวเตียงที่เป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย
ค่ะ
หัวเตียงก็จะเป็น งานคลาสสิกที่มีเส้นทองประกอบอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวงานตกแต่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็เลื่อนเข้าไปดูในห้อง walk-in closet ได้นะครับ ก็จะใช้
อืม
สีชมพูเป็นหลักเช่นกัน
ค่ะ ลึกเข้าไป
เดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของ
เป็น walk-in closet
walk-in closet นะครับ ก็มี กระจกนะครับ กระจกใสกระจกเงาไว้แต่งตัว
โอ้
แล้วก็ตู้สำหรับโชว์เฟอร์นิเจอร์ ที่เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่สะสมจากการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นที่เราเห็นผนังตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแต่งตัวเป็นรอยตัวนะนี่
อยู่มุมนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นประตูตัวนี้ซึ่งเปิดเข้าไปก็จะเป็น ห้องน้ำสีชมพูสวยหวานเลยครับ นะฮะเราจะเห็นรายละเอียดของพื้นนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูพื้นกัน
โหงาน งานกระเบื้องพื้น
งานกระเบื้องพื้นประกอบกับ
น่ารักมาก
งานหินนะครับ border เป็นหินฝังลวดลายเลนะครับ อันนี้เป็น water jet ฉลุลาย ก็จะไม่ทิ้งเรื่องของงานคลาสสิกที่เป็นสีชมพู แล้วก็เก๋ๆเพราะว่าเป็นเหมือน
อืม
bubble เป็นวงกลมๆนะฮะให้ให้ทันสมัยขึ้น
bubble cross กัน
เพราะว่าเป็นห้องลูกสาว
สวยมากค่ะ เป็นชมพูที่น่ารักมาก
ครับ
และที่สำคัญคือแบบผสมผสานได้ลงตัวมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นเคาน์เตอร์เอง กระเบื้องเอง หรือแม้แต่กระเบื้องตกแต่งผนังก็ยังมีแอบลูกเล่นสีชมพูให้เป็นจุดเด่น
ครับ อันนี้เป็นกิมมิคที่ลูกค้าขอเขาเรียกว่า
เข้ามา น่ารักมากค่ะ
ต้องการขอไว้นะครับ
แล้วทั้งห้องก็ลิงก์กันเป็นสีชมพูเป็นเรื่องราวเดียวกันตั้งแต่ living ส่วนนอนมาจน walk in closet เลยนะคะ
ครับ
ถือว่าลงตัวมากๆ อุ้ยขนมเพิ่งสังเกตเห็น ถามที่ห้องนี้เลยดีกว่าค่ะ ผนังของ Emperor หนาขนาดนี้เลยเหรอคะพี่เฟียส
ครับ Emperor เราอ่ะจะทำผนังสองชั้นเป็นหลักนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะให้อากาศถ่ายเทได้เพื่อระบายความร้อนทำให้บ้านเนี่ยเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วย
สองชั้นคือหมายถึงก่ออิฐ
ผนังสองชั้นคือก่ออิฐก่ออิฐแล้วมีมีตรงกลางเป็นช่องอากาศเพื่อให้ระบายความร้อนทำให้
อ่า
บ้านเย็นนะครับทำให้บ้านเย็นแล้วก็แข็งแรง
มากันที่ห้องนี้คราวนี้เป็นโทนสีฟ้านะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกของครอบครัวอีกท่านหนึ่งเป็นลูกสาวคนกลางนะครับ
ค่ะ
งานออกแบบตกแต่งก็คือลูกค้าชอบงาน Art Deco นะครับ
อื ม
ลูกสาวท่านชอบงาน Art Deco ก็เลยออกแบบให้ให้มีมิติแบบกลิ่นอายของ Art Deco คือรูปทรงเลขาคณิต
รูปทรงเลยค่ะ
ประกอบกับมีความเฉพาะตัวก็คือชอบปลากระเบน แต่ว่าชอบปลากระเบนปลากระเบนอยู่ในน้ำแต่อันนี้เขาปลากระเบนลอยอยู่บนท้องฟ้ามีดวงดาว
น่ารักมาก
อันนี้ก็เป็นแนวคิดของลูกค้าเองด้วย ที่อยากได้นะครับ interior ก็เลยตอบสนองโดยการออกแบบแล้วก็ painting บนผ้าใบแล้วก็ปิดผนัง นะครับ อันนี้เป็นงาน painting ทั้งหมดเลยนะครับ
ขออนุญาตจับค่ะ
งาน Art Deco ก็จะมีงานวัสดุ มันวาวประกอบไปด้วยก็คืองานสีทองของสแตนเลสสีทองนะครับ แล้วก็
ของ
การลดหลั่นของของผนังเป็น step เนี่ยเป็นแนวคิดของการออกแบบแบบ Art Deco ของบ้านหลังนี้นะครับ หลังจากส่วนนี้ส่วนนี้ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือส่วนนอนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นส่วนแต่งตัวแล้วก็ส่วนห้องน้ำแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน แพนกล้องไปอีกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นมุมพาโนรามาเลย นะครับ เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ถ้าใครเคยไปแคว้นทัสคานีของอิตาลี เราจะเห็นเรายกทัสคานีมาไว้ที่นี่เลยนะครับ
เรายืนหันด้านนี้ก็จะมองเห็นวิวที่
พาโนรามาใหญ่มาก
พาโนรามาจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นกระจกที่
เป็นสิ่งที่ธรรมชาติ
โค้งเป็น curve
ครับ
นะคะ เป็นวิวสวยมากๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพระนะคะก็เดี๋ยวให้พี่เฟียสพามาชมห้องพระนิดนึงค่ะ
โอเค อืม
ห้องพระก็อลังการมากๆ เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้นะคะ
ครับแนวคิดของห้องพระนี่เราทำเป็นสไตล์ ไทย concept มาจากอาคารที่เราเห็นเป็น curve เนี่ยรูปดอกบัวนะครับ หรือแล้วก็ผนังต่างๆเนี่ยเราเป็นแผ่นเงินนะฮะแล้วก็ปิดทองทำสีทองนะครับผนัง
ตรงด้านนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เป็น
ผนังด้านข้างเนี่ยครับใช้แผ่นเงินปิดแล้วก็ทำสีให้เป็นสีทอง ประกอบกับเทวดาที่นั่งราชรถเนี่ยก็จะเป็นงานสเตนซิล ถมด้วยสีดำนะครับแผ่นทองถมด้วยสีดำ นะฮะเราจะเห็นว่าผนังที่เป็นแผ่นเงินเนี่ยก็จะแตกต่างจากตรงประธานด้านหน้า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 นี้
อ๋อต่างกับตรงนี้ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยผนังเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นวัสดุคือ แผ่นเงินกับแผ่นทองแดง ประดับจริงๆห้องเนี้ยมันมีไฟด้วยที่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอคราวหน้าเรามาดูกัน เพราะว่าในผนังที่มีหลืบต่างๆเนี่ยก็จะซ่อนไฟทั้งหมดนะครับ ทั้ง uplight ขึ้นไปแล้วก็ในหลืบของผนังประดับตกแต่ง
ค่ะ
พระประธานด้านหลังพระประธานเนี่ยก็จะเป็นสีแดงของสีแดงชาตินะครับ เป็นต้นสาระซึ่งเกี่ยวกับพุทธศาสนา เลยขึ้นไปบนฝ้าเพดานนะครับ เป็นลายดอกพุตานซึ่งเป็นงานถมทองนะสีทองนะครับ ข้างบนถ้า
ด้านบนนี้ใช่ไหมคะงานฝ้าเพดาน
ถ้าเราเห็นจากในภาพเราก็จะเห็น
สวยมาก
ดังนั้นงานประดับตกแต่งห้องนี้จะเป็นสีเหมือนทองคำทั้งหมดนะครับ
การซ่อนไฟก็จะอยู่ในหลืบที่เป็นเหมือนลักษณะแบบกลีบบัวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับในหลืบของผนังต่างๆนะครับ เราซ่อนซ่อนด้วย แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี light ทั้งหมดนะครับ เราก็จะซ่อนแนวความคิดก็คือพวกแอร์ต่างๆของ Emperor เราจะซ่อนไม่ให้เห็นตัวหน้ากากแอร์โดยทำเป็น grille แอร์ลายดอกพิกุลนะครับ บนฝ้าเพดานถ้าเราสังเกตเห็นนะ อันนี้เราจะซ่อน
กริลแอร์ก็มีการดีไซน์นะคะละเอียดมาก
ครับ ด้านข้างที่เราเห็นประตูนะครับ
ๆค่ะ
ประตูก็จะเป็นงานกระจกที่แกะลายแล้วก็เพ้นสีทองนะครับเป็นลายเทพประจำทวารบาลเรียกทวารบาลถ้าเราจะเห็นที่พวกอุโบสถเนี่ยเราก็จะเห็นงานเราก็ไว้ประจำประตูทั้งสองข้าง
อืม มาดีไซน์ให้อยู่ในกระจก
นะครับ
นะคะ
ทั้งสองข้าง
ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ พี่เฟียสได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ ถ้าการดีไซน์ที่เป็นดอกบัวที่มีลวดลายสวยต่างๆ
จริงๆ จริงๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาดอกบัวเราก็อยู่คู่กันมาตลอดนะครับเกี่ยวกับบัวทั้งหมดก็เราก็เอาตรงเนี้ยมาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนากับห้องพระด้วยนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าเสร็จ complete แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเปิดไฟอะไรต่างๆได้ก็จะสวยกว่านี้อีกหลายเท่าเลย นะคะ อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งห้องที่เป็นไฮไลท์มากๆ ทั้งในด้านของการออกแบบ แล้วก็ในด้านของการก่อสร้างตกแต่งภายในค่ะ ทุก detail ทุกงานมีรายละเอียดของงานศิลปะ เกือบจะทุกแขนงเลยซ่อนอยู่ในทุกๆมุมนะคะ
ครับพอเข้ามาในโถงห้องนี้เป็นส่วนนอนนะครับหัวเตียงจะอยู่ด้านนี้เราจะเห็นพื้นไม้ธรรมชาติประกอบกับหัวเตียงที่เป็นอิฐนะฮะเรียงตัวแล้วก็ ขึ้นไปบนฝ้าเพดานก็ยังแอบมีงานคลาสสิกอยู่นะครับแต่ว่าเราจะใช้สีเหมือนสนิม นะครับอันนี้มุมพาโนรามาเช่นกันก็คือส่วนนี้ที่ก็มองวิวออกไปเห็นเหมือนทัสกานี
ที่หมีน่ารัก
เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยครับห้องนี้ลูกค้าอยากดูดาวดังนั้นเราก็จะเห็นเป็น bay window เป็นกระจกบานกว้างนะครับเวลาค่ำคืนตรงนี้เราจะเห็นดวงดาวชัดเจนนะอันนี้ก็เป็น
อ๋อตรงนี้
คอนเซปต์อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าอยากได้แตกต่างกันในแต่ละห้องแต่ละห้องที่เราเห็น
ค่ะ
นะครับเป็น character ของลูกค้าเองที่อยากได้นะครับ
ชอบที่ทุกห้องมีความเหมือนเอาใช่เหมือนแบบเอาข้อแตกต่างแต่มารวมกันให้เป็นสไตล์คลาสสิกได้ได้ลงตัวมากๆค่ะแม้แต่กระทั่งเป็น
แตกต่าง อ่า ใช่ครับ
loft เองก็ยังอยู่กับคลาสสิกได้ได้ดีมากๆ
ครับ ครับดังนั้นบ้านของ Emperor เราไม่ใช่งานคลาสสิกอย่างเดียวบ้านหลังหนึ่งคอนเซปต์ใหญ่เป็นคลาสสิกแต่ในห้องปิดหรือห้องเฉพาะก็จะเป็นหลากหลายสไตล์ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะตั้งแต่ชมมาทุกๆห้องตั้งแต่ที่เป็นคลาสสิกบาโรกรายละเอียดเยอะๆเลย
อ่า ครับ
เบาลงมาจนเป็นนีโอคลาสสิกแล้วก็มาเป็น
อ่า
loft industrial art deco
Art Deco ฮะหลากหลายมากนะครับ
หลากหลายมากๆเลยค่ะในบ้านหนึ่งหลังนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เฟียสมากที่พาชมทุกห้องเลยค่ะ
กับ ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จิระขนุนอยู่กับพี่จิระนะคะพี่จิระเป็นที่ปรึกษาฝ่ายออกแบบสถาปัตย์ค่ะแล้วก็เป็นสถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังนี้ด้วยค่ะ
สวัสดี
บ้านหลังนี้พี่จิระออกแบบเป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนใช่ไหมคะได้แรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดมาจากอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อ่าตัวจริงหลังเนี้ยนะมีกลิ่นอายของเมดิเตอร์เรเนียนเป็นเป้าหมายแรกที่เราได้คุยทางท่านเจ้าของบ้าน
ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นอายชัดเจนคือเป็นสไตล์อิตาเลียนเรเนซองส์มีกลิ่นอายที่กลมกลืนอยู่ เราจะเห็นว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ย จะมีความคลี่คลาย แต่ว่า มีเส้นสายโค้ง งานประติมากรรม
ใช่ใช่ค่ะ
งาน sculpture ผสานรวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีหลังคา ทรงปั้นหยา
สีแดงนะคะ
นะครับสีแดงซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบ สีอาจจะจัดนิดนึงแต่ว่าเป็นสีที่เป็นสไตล์ของทางแถบ
ค่ะ ที่จริงสีแดงก็สะท้อนความเป็นภูมิทัศน์ของเมดิเตอร์เรเนียนได้ชัดเจนนะคะ
อิตาลี ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ดูกันมาถึงตอนนี้ทั้งหมดของบ้านแล้ว อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แอบไปกระซิบถามมาเรียบร้อยแล้ว ราคารวมทั้งโครงการ เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ถ้าพูดถึงว่าได้ทั้งหมดนี้คือคุ้มมากๆค่ะ เราเห็นรายละเอียดทั้งหมดแล้ว เราเห็นแนวคิด เราเห็นวิธีการทั้งหมดแล้วลืมมาสร้างบ้านกับ Emperor กันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็พามาชมบ้านและมาล้วงลับวิธีการทำงานของ Emperor กันทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ คราวหน้าจะพาไปชมบ้านที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ